อุ้ยตาย
ไอ้เหี้ยหอก หักโคตรอดเลย
ตอนนี้เรา มาถึงหมายนะครับ หมายสะแก มาถึงในตอนกลางวันนะครับ
ไปลึกไปลึก
ตอนนี้เรากำลังจะเอารถ ลงไปข้างล่างของไปบน ฝายนะครับ โอ้ ยอดเลย ช่วยบอกระยะทางด้วยเด้อ
รถมันมาตรงรถมาตรง โยกโยกงานโยกโยกมันตรงแน่รถมันตรงแน่
สภาพหมายนะครับ เอาอาดงว่าไง วันนี้จะเอากี่โล เดี๋ยวค่อยชมผลงานนะครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อน ครับวิดีโอ ครับตัวนี้ ทุกอย่างพร้อมแล้วครับนี่ไม่พร้อมแต่คนถ่ายครับ <laughs> โอ้เอาเป็นไง
ได้แล้ว
ได้แล้ว เอาขึ้นมาให้ดูดิตอนนี้ใส่กล้องดิ ครับกำลังตกปลาครับ หมายเด็ดครับ วันนี้น้ำดีมากเลย น้ำแรงคาดว่าจะมีตัว โอ้ก็ได้มาแล้วนี่ของจริง โอ้ นะครับเดี๋ยว โอ้มาแล้วครับ มาของเขามาจริงๆ โอ้โห สุดยอดเลยเดี๋ยวขอโชว์ตัวปลาหน่อย แม่นี่หมานก็มู
เยอะมั้ย
เยอะหมาน โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ
โฆษณาวะ เซียนไปแล้วครับ
พูดเอาแล้ว ไหนทั้งคน ไหนปลาโอ้ยมาแล้วครับโอ้ยโชว์ปลาเลยครับโอ้ สุดยอด
เดี๋ยวรอผมเดี๋ยวรอ หยุดไปก่อน หยุดตรง